สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ก็เป็นวันหยุดชดเชย วันพระราชทานรัฐธรรมนูญนะครับ เช้านี้คนเกษตรก็เดินมาเห็นทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่มีการแทงยอดออกมา ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะยาวขึ้น มาบ้างแล้วนะครับ ก็เลยมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อนะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้ ก็เป็นทุเรียนต้นที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการที่นำ ดินผงถ่านขี้เถ้า มา มาทำโคกให้ใหม่นะครับมาปรับโครงสร้างของดินให้ใหม่ นี่ครับ ก็ตามคลิปที่ผมเคยทำ แล้วก็นำเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นยอดที่ออกมา ออกมาใหม่นะครับ ยอดที่ออกมาชุดก่อนนะครับ ตอนนั้นก็น่าจะประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ ยอดชุดก่อนก็เป็นเป็นยอดที่โค้งงอนะครับคลิปนั้นที่ผมทำไป ยอดมันจะโค้งงอ ลักษณะกิ่งอ่อน ผมก็เลยนำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยซึ่งเป็นปุ๋ย เคมีนะครับสูตรเสมอ ก็มาหว่าน หว่านเพื่อที่จะให้ ลำต้น กิ่งก้านใบ มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ จากนั้นก็มีการแข็งแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกิ่งก้านนะครับ มาวันนี้ก็แทงยอดชุดใหม่ออกมา สำหรับหญ้านะครับหญ้าผมก็ยังคง ปล่อยคลุมขึ้นมาอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ ไม่ทำให้หนาเกินไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลักษณะลำไรนะครับ หญ้าพวกนี้ก็ถอนออกนะครับ เนี่ยหญ้าที่เป็นเป็นเนี่ยนะครับ เป็นยาวๆเป็นเครือนะครับ เนี่ยมันกำลังขึ้นนะครับ ดินก็ดินก็มีการ พรมน้ำนะครับเมื่อวานตอนเย็นผมก็ฉีดน้ำให้นะครับเพราะว่าโคกมัน รู้สึกว่าจะแห้งนิดนึงนะครับ ไม่ถึงกับแห้งแห้งมากนะครับประทานโทษครับไม่ถึงกับแห้งมากผมก็โชยน้ำ เช้านี้ก็ เช้านี้ก็มามาฉีดนะครับฉีดน้ำ เพราะว่า เมื่อเช้านี้น้ำค้างจะเยอะนะครับน้ำค้างเยอะมากมันจะเปียกเลยผมก็เลยใช้สายยางนะครับ สายยางมาฉีดล้างหน้าใบให้นะครับ ล้างน้ำค้างออกนะครับ อ่านี่ครับใบชุดก่อนๆนะครับที่มันออกมาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดใหม่นะครับเป็นยอดใหม่ อ่าก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราอยู่นะครับ อ่าเชื้อรา น้ำค้างนะครับ ใบจุดใบสนิมนะครับ นี่ครับ ก็เป็นการพ่นยาราให้เรื่อยๆนะครับ เนี่ย หลังใบจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เชื้อรานะครับ ใบจุดใบสนิมเนี่ยพวกนี้เป็นนะครับ มันก็มีใบที่เป็นแล้วก็ไม่เป็น ในเรื่องของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ที่ใส่ให้ ผมก็มีปุ๋ยอยู่ สามอย่างนะครับ ที่ใช้สลับกัน ตามที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับนำเสนอไป ตัวหลักตัวยืนก็เป็นปุ๋ย อินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ใส่ทุกหนึ่งเดือน จากปกติที่ผมเคยใส่ ประมาณยี่สิบวันต่อครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขยับขึ้นมาเป็นสามสิบวันต่อครั้ง โดยการเพิ่มปริมาณปุ๋ยขึ้นขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาจากยี่สิบวันที่เราเคยใส่ ไม่เยอะเกินไป เราก็มาใส่สามสิบวันก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่ไปเลยนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีผลต่อระบบรากของทุเรียนเท่าไหร่นะครับ อาการเค็มปุ๋ยมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะใช้ ร่วมกับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ สิบสอง สาม สามอยู่นะครับ อินทรีย์เคมี ก็มาหว่านให้ เป็นเป็นระยะระยะไปนะครับ หว่านห่างห่างกว่า อินทรีย์นิดนึงนะครับ อาจจะเป็น สี่สิบห้าวันประมาณนี้นะครับเราก็มาใส่ให้ แล้วก็จะใช้ร่วมกับ สูตรเสมอนะครับ สิบห้าหรือว่าสิบหก สามตัว ก็ได้นะครับ สูตรเสมอนะครับ ที่เป็นเคมี ต้นขนาดนี้นะครับ ผมก็จะใส่อยู่ที่ ประมาณตอนนี้นะครับตอนนี้ประมาณครึ่งกำมือนะครับ ครึ่งกำมือหลวมๆนะครับ ครึ่งกำมือมันก็จะประมาณสองช้อนนะครับ สองช้อนกินข้าวเรานี่แหละนะครับ สองช้อนนะครับก็โรยนะครับ โรยไปนะครับมันก็จะได้ ช้อนหนึ่งมันก็จะได้ครึ่ง ครึ่งรอบนะครับครึ่งต้น อีกช้อนหนึ่งมันก็จะมาตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยที่ปลายทรงพุ่มเนี่ยนะครับเนี่ย ตกลงไปนะครับเราก็โรยมันก็พอดีนะครับ อ่ามันก็ อ่าเป็นต้นที่เริ่มโตขึ้นนะครับ นี่ครับดูยอด ยอดที่ออกมานะครับเพื่อนๆนี่ครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ทุเรียนเล็กทุเรียนน้อยนะครับยังไม่โตเท่าไหร่ เป็นการปลูกทุเรียนช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับ ยี่สิบหกธันวาปีหกห้า ปลูกเอาไว้นะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ โตหรือไม่โต ก็ขอให้แทงยอดนะครับ แทงยอดออกมาเรื่อยๆ ก็พอนะครับ การปลูกทุเรียน เรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ ปัญหามากมายนะครับ ปัญหาเชื้อราทางดิน เชื้อราทางดินเชื้อราทางใบ นะครับ เชื้อราทางลำต้นนะครับ จำพวกไฟท็อป ไฟท็อปเข้ากิ่งเข้าลำต้น ฟิวซาเรียม ทางระบบรากนะครับ เยอะแยะนะครับ ก็ ประคองกันไปนะครับ กับการปลูกทุเรียน อชอบทุเรียนก็ปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆ ใบ ใบจะเริ่มตั้งนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อเจอแสงแดดเนี่ยใบจะเริ่มตั้งแล้วนะครับเนี่ยมันจะชี้ขึ้นนะครับ แสดงว่าเป็นการสังเคราะห์แสงที่ ที่ดีนะครับ การปรุงอาหารที่ดีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคลิปก็จะยาว ยาวมากนะครับประมาณแปดนาทีแล้ว ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ มาเห็นทุเรียน ที่มีการแทงยอด แบบนี้ผมก็มาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ทำเรื่อยๆนะครับทำคลิปเรื่อยๆเกี่ยวกับการดูแลทุเรียน แต่ละต้นนะครับผมก็จะทำลงไป เพื่อนๆที่ติดตามก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ